สาวไทยของเรานั้นแรงจริงๆ โดยสามารถประเดิมคว้าชัยนัดแรกในสนามที่สองที่ประเทศตัวเองนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดจะพาไปส่องคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์กัน เมื่อวันนี้แข่งจบเมื่อสักครู่นี้หมาดๆเลยนะครับ เมื่อสาวไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ในศึกซีวีลีกที่สนามที่สอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพเองครับ เกมนี้สาวไทยนั้นได้กำลังใจจากแฟนคลับเต็มเปี่ยม มาเชียร์กันข้างสนามเกือบหลักพันเลย ทำให้นัดนี้สาวไทยนั้นเล่นดีเป็นพิเศษเลยนะครับ เมื่อทีมไทยใช้ชุดผสมเล่นกับฟิลิปปินส์ตลอดทั้งสามเซต แถมมีตัวใหม่ๆเพียบเลยที่เล่นกับตัวจริง ความเข้าอกเข้าใจกันตั้งแต่ในสนามแรกจนมาถึงสนามสองนี้ ทำให้คุมเกมฟิลิปปินส์ได้เกือบตลอดทั้งเกม ทำให้ฟิลิปปินส์นั้นเขาเล่นยากนะครับ ไทยเราก็ใช้ลูกผิดพลาดของฟิลิปปินส์ซะส่วนใหญ่ ทำคะแนนได้แบบค่อนข้างเป็นกอบเป็นกำเลย สำหรับจุดเด่นของไทยนั้นก็คือเกมรุก พอเรารุกนั้นเราก็ทำคะแนนได้สักเกือบส่วนใหญ่ ทำเอาที่ฟิลิปปินส์นั้นสู้ไม่ได้ก็สู้ไม่ได้อีก เกมนี้ไทยก็เลยเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซตแบบไม่ได้ยากเย็นนัก โดยคลิปนี้แอร์จะพาไปส่องคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์กัน หลังจากที่ไทยนั้นชนะฟิลิปปินส์ไป พวกเขานั้นจะมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง คลิปนี้เราจะได้รู้กันครับ โดยคอมเมนต์ฟิลิปปินส์ท่านแรกได้กล่าวว่า อย่าโทษผู้เล่นเลย แต่ฉันรู้สึกขอบคุณผู้เล่นต่างหาก ถ้าเกิดจะโทษนั้นเรามาโทษโค้ชกันเถอะ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ได้กล่าวว่า เรานั้นโดนนำเยอะแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ได้บอกว่า โอ้ มันไม่มีข่าวดีสำหรับฟิลิปปินส์เลยหรือไง คอมเมนต์ของคนถัดไปนะครับ ได้กล่าวว่า เกิดอะไรขึ้นกับทีมหญิงฟิลิปปินส์เนี่ย เราเจอปัญหาเดิมๆคือเกมรับ ทำไมโค้ชไม่โฟกัสกับเกมล่ะ และทำไมไม่แก้เกมอีก และสุดท้ายนี้เราก็แพ้ไป คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ต่อไปนะครับ ได้บอกว่า ผมรักการเล่นของไทยจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์แฟนคลับฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ ได้กล่าวว่า โค้ชของเรานั้นมีกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมดี คอมเมนต์คนต่อไปนะครับ ถ้าชุดนี้ทำเกือบ ยี่สิบ คะแนนใส่ไทยได้ มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก คอมเมนต์คนต่อไปนะครับ ได้กล่าวว่า น่าเสียดายที่ส่งทีมมหาลัย เราไม่มีมืออาชีพเอาเสียเลย แต่ทีมชุดนี้นั้นมันบ้าพลังมาก แล้วก็เล่นพอใช้ได้เลย คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ ได้กล่าวว่า ทีมของพวกเรานั้นอ่อนแอเสมอเมื่อเจอกับทีมไทย คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ได้บอกว่า ใช่แล้วและก็มีอีกหลายคนคิดว่าทีมไทยกับทีมเรานั้นอยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งที่ฟิลิปปินส์นั้นใช้ชุดเด็กมหาลัยสู้กับไทยอยู่ คอมเมนต์คนต่อมานะครับ ไม่ต้องอาย แต่ฉันหวังว่า line up ของฟิลิปปินส์บวกกับผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดก็จะสู้ไทยไม่ได้อยู่ดี คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ได้บอกว่าทั้งรุกทั้งรับโดยเฉพาะบอลแรกนั้นเราแย่จริง ไปที่คอมเมนต์ถัดมานะครับ เรานั้นขาดโปรแกรมในระดับคู่ต่อสู้ระดับเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่า พวกเรานั้นก็มีทักษะที่ดีอยู่ แต่สิ่งที่เราขาดคือการเล่นทัวร์นาเมนต์บ่อยๆ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ถัดไปนะครับ ฉันยังคงยกย่องทีมฟิลิปปินส์ชุดนี้อยู่ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ส่วนการเล่นและการบล็อกนั้นมันแย่จริง ไปที่คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ถัดมาเลยนะครับ ตกลงว่าเราจะเอาประสบการณ์แค่นี้ใช่ไหม คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ เราต้องปรับปรุงในครั้งใหญ่ เรานั้นมีขีดจำกัดมากมายในรายการนี้ ชุดนี้ก็ทำได้ดีอยู่แล้ว ทีมฟิลิปปินส์ชุดนี้ก็ต้องทำงานหนักต่อไป คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ได้บอกว่า ตกลง เราก็ต้องเรียนรู้ไปครั้งแล้วครั้งเล่าใช่ไหม คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ได้บอกว่า ขอแสดงความยินดีกับฟิลิปปินส์ด้วยที่เล่นได้แค่นี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ได้บอกว่า อย่างที่คาดหวังไว้ สาวๆเหล่านี้ต้องเรียนรู้เปลี่ยนการโจมตีให้มากขึ้น ฉันหมายถึงทีมไทยที่มีชื่อว่าการบล็อกที่ดีและการป้องกันที่แข็งแกร่ง แน่นอนว่าสาวๆสามารถเก็บประสบการณ์ได้ ถ้าสามารถแก้ไขการบล็อกและการตีได้ คุณนั้นจะเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมได้ในอนาคต คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ ได้กล่าวว่า ในเวลานี้ฉันรู้สึกหงุดหงิดและหัวเราะในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ได้กล่าวว่า สู้ๆนะครับ ทีมฟิลิปปินส์ เพื่ออนาคตของเรา คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ ได้บอกว่า ไม่เป็นไรนะทีมฟิลิปปินส์ เก็บเงินเก็บประสบการณ์ที่มากขึ้น และสามารถไปต่อยอดในอนาคตได้ต่อไป คอมเมนต์แฟนฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ ได้กล่าวว่า ยังคงชื่นชมทีมชุดนี้ ฉันหวังว่าเอลิสจะเป็นจุดเริ่มต้นทุกอย่าง และเรานั้นจะมีการโจมตีและการบล็อกที่ดีขึ้นในอนาคต คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ ได้กล่าวว่า ฟิลิปปินส์ยังคงสู้ได้ยอดเยี่ยมเสมอ พรุ่งนี้นั้นเราเจอกับเวียดนาม ทีมที่ระดับเดียวกันกับไทยอีก คอมเมนต์ท่านต่อไปนะครับ ได้บอกว่า อย่าพูดว่าแพ้แล้วไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็สู้บ้างสิ แล้วนี่จุดประสงค์การแข่งขันมันคืออะไรกัน แค่ต่อสู้ไปวันๆใช่ไหม คอมเมนต์แฟนฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ ถ้าเล่นแบบนี้นะ มันน่าอายจริงๆ คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ได้กล่าวว่า การจัดอันดับของเรานั้น เราก็คงไม่ได้สักเหรียญเดียว คอมเมนต์คนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าถึงฉันจะไม่ดู ฉันนั้นก็รู้ผลการแข่งขันแล้วว่าฟิลิปปินส์จะแพ้ไทยแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อไปนะครับ ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟิลิปปินส์ในวอลเลย์บอลในรายการนี้เนี่ย คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ ได้บอกว่าไม่เป็นไรฟิลิปปินส์เราทำคะแนนใส่ไทยได้ตั้งเยอะ ไทยนั้นเป็นคู่ต่อสู้ในระดับ วี เอ็น แอล คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าหัวใจของชาวฟิลิปปินส์นั้นยังคงดีอยู่ใช่ไหม แพ้ติดต่อกันแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่าถ้าคุณเล่นแบบนี้นั้น ท้ายที่สุดนั้นจุดประสงค์ของการเล่นนี้คืออะไรกันล่ะ คอมเมนต์แฟนฟิลิปปินส์ถัดมานะครับ เกมนี้มันเป็นเกมที่ดีของฟิลิปปินส์ ถ้าเราใช้ชุดนี้นะ คอมเมนต์ของคนถัดมานะครับ ได้บอกว่าอย่าแปลกใจเลย ที่ลีกของเราไม่ค่อยดีนัก เพราะทีมชาตินั้นเล่นกันคนละเรื่องเลย คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ถัดไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่าใน เอ บี ซี ครับครั้งที่แล้ว วาเดสนั้นเป็นตัวจริงและเกือบจะเอาชนะไทยได้ด้วย มาตอนนี้เราโดนไป สามต่อศูนย์ เซตแบบง่ายดาย แล้วนี่เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ กับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ ฉันนั้นอยากจะสงบสติอารมณ์เหลือเกิน แต่เพราะมันเป็นฟิลิปปินส์ชุดนี้ ฉันเลยไม่ได้โกรธนัก แล้วนี่เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวฟิลิปปินส์ สุดท้ายนี้แอดขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ถ้ามีการแปลผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยที่นี้ด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ